กลับมาแล้วกับการตามหาไพ่ทาโร่ในเกม The Sims 4 EP 3 EP นี้ให้เริ่มที่บ้านตระกูลสเปกเตอร์ เมื่อมาถึงแล้วก็ให้ไปแนะนำตัวกับหนุ่มรูปหล่อคนนี้ แล้วเลือก Offer to help with favor เช่นเคย จากนั้นจะมี Pop up quest เด้งขึ้นมาให้เรากดรับทั้ง2 quest ซึ่งรายละเอียดของการทำ quest นะคะ ก็จะอยู่ที่ช่องทำงานของซิมค่ะ ข้อแรกให้เราไปที่หลุมศพของตระกูลสเปกเตอร์ ซึ่งจริงๆชีก็อยู่ข้างบ้านเลยแต่เราตาถั่ว แต่ก็ไม่เป็นไรหน้าบ้านก็ทำได้ ให้เรากดอ่านป้ายที่หลุมศพทั้งหมด 4 ป้ายกดไปเลยค่ะรัวๆ จากนั้นให้มองหาน้าผีเวลอน คลิกซื้อขายกับเวลอน แล้วเลือกซื้อดวงวิญญาณ จิ้มมาเลยค่ะ 4 ดวง เสร็จแล้วก็ให้กลับไปหาสุดหล่ออีกครั้งแล้วเลือก Report Finding ก็จะได้ไพ่ The Advocate มา quest ถัดมาให้เรา summon เรียกกริมมายังพื้นที่ ตัวเครื่องเสียงให้กดสูตรแก้ไขพื้นที่แล้วเข้าโหมดสร้างเพื่อเอาเครื่องออกมาวางก่อนนะคะ เมื่อพี่กริมมาถึงแล้วให้เลือก Deliver Gnome จากนั้นกลับไปหาสุดหล่ออีกรอบ แล้วคลิก Deliver Message ตรงนี้เราจะได้เป็นไพ่ The Fool มาค่ะ และเนื่องจากเราเพิ่งได้งานทำคลิปต่างๆ อาจจะลงช้าหน่อย มาช้าแต่มาชัวร์ยังไงก็เดี๋ยวต่อ EP 4 ให้นะ